<coughs> สวัสดีพี่น้องชาว KFC ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มันก็ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะทำเมกุมินสุดน่ารัก ทั้งหมด เจอ32 ตัวหรือว่า175 นะครับ แน่นอนว่าผมอาจจะเหลี่ยมนิดหน่อย เพราะว่ามีแขกรับเชิญมาเป็นพิเศษ แน่นอนว่าคนคนนั้นก็คือบอม บอมดอมจัง ใช่ป่าวะ ผมก็เลย search ใน Google ว่าชื่อเขาหายากไม่ใช่ชื่อเขาพิมพ์ยากเว้ย ผมก็เลยทำการที่จะก๊อปวางและหาไอคอนเขามาใช้หน่อย อันไหนวะเนี่ย ไอคอนเขาแบบ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ดิ น่าจะอันนี้ แล้วไก่ข้างบ้านของผมขันทำไม แต่อันนี้มันออกจะตุมๆไปหน่อย แต่ว่ามีโคล่ากับ ถ้าไม่ผมสตาร์ทไปชั่วขนาดนึงคือแบบ เฮ้ยกูจะมองอะไรก่อน ถ้าผมจะตันไปชั่วขนาดหนึ่งคือ คือเขาเป็นผู้ชาย คืออะไรนะ ผมไม่รู้ผมจะยังไงนะ แต่ก็เขามา collab กับผมแล้วกันนะครับ เขาคือบอมจัง นะก็ที่ช่องตามนี้แหละก็จะบอกอะไรวะเนี่ย ผมก็เลยทำการที่จะก๊อปไอคอนของเขา แล้วก็มาแปะแบบหน้าด้านๆอย่างนี้เลย หน้าด้านไปไหมแบบนี้แหละ และเขาก็เป็นผู้ชาย ก็นั่นแหละนะ และแล้วเราก็ตัดเข้ามาในเกมแบบไม่เป็นการเสียเวลา เราก็เลยถกเถียงกันอย่างยกใหญ่ คือจะถกเถียงกันอย่างยกใหญ่คือแม่งคือจะวางกันตรงไหนนะ <laughs> คือถกเถียงกันหนักมาก เพราะว่าจะวางเมกุมินกันตรงไหนล่ะครับ วางกันตรงไหนวะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะวางเมกุมินกันตรงไหน เพราะว่าระยะมันแค่100เท่าไหร่ไม่รู้นะเท่าไหร่วะ ไม่รู้ว่าร้อยเท่าไหร่นะครับ ระยะมันเท่าไหร่ฟะเนี่ย ผมก็เลยถามทุกคนไปว่า ระยะมันเท่าไหร่กันเนอะแต่มีคนบอกว่าก็คือโจโลกเขาก็บอกว่าระยะมันประมาณ121หน่วยน่าจะวางประมาณแถวนี้น่าจะแบบประมาณคิระ21หน่วยมันไม่ได้ทั่วแมปหรอกมั้งมันน่าจะตีถึงข้างหลังแล้วก็ บริเวณตรงนี้ เอาตรงนี้ดิ เอาดิเยอะก็รวมกันตรงนี้แหละนะ เป็นการที่แบบ เอาดิได้อย่างแบบเอาดิ ก็วางไปเหอะนะ คือเอาดิเอาดิก็ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็ถือว่าเอากันแล้ว ผมก็เลยทำการที่จะปั๊มตัวเงินก่อนนะเราจะเอาตัวนี้มากันดีป่าวะเอาตัวกันบ้านมากัน มันหลุดเนี่ยนะ นี่ผมก็ทำการวางตัวกันบ้าน แต่มีตัวขัดจังหวะผมก่อน โอ้ไม่นะ
2 hours later.
แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหาย แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать слезы.
และเวลาก็ผ่านไปอันแสนเนิ่นนานทำให้ผมได้ปั๊มตัวเงินได้ตันหมดแล้ว และทุกคนก็วางเมกุมินได้หมดแล้ว โอ้โหเป็นแสนเลยพี่ นี่ขนาดยังไม่ได้อัพศูนย์นะ คือแม่งวางแค่วาง damage ก็เป็นแสนแล้วคือใส่ออฟไฟเว้ย คือใส่ออฟไฟนี่ OP ที่สุดแล้ว กับ damage เต็มๆประมาณ2ล้านนิดๆเนี่ยนะแต่ผมก็ทำการที่จะอัพเมกุมินให้ตันทั้งหมด แต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้น เอ้ยสรุปแล้วเมกุมินกับอิจิโกะ64 หรือเปล่านะเนี่ย
5 minutes later.
แล้วก็ตัดข้ามมาใน wave ที่ตึงมาก ในเมกุมินนั้นโดน buff แล้ว เมกุมิน175 damage 8,437,338โอ้โห รุนแรง แต่ว่ามี skill Explosion ที่ระเบิดแอร์ให้เป็นจุนได้ แล้วมีการตี9วิช้าไปหน่อย แล้วก็ระยะ 121 หน่วย บอกคำเดียวว่า ว้าว ว้าวว้าวว้าวกันเลยทีเดียว ไกลปะวะไม่ไกลอ่ะ <laughs> มันจะว้าวทำไมในเมื่อมันไม่ไกลก็ช่างมันเถอะนะสุดท้ายก็ไม่ไกล อยู่ดีนั่นแหละ และตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว60 wave อย่างรวดเร็วและว่องไวเขาก็เลยถามเขาว่า ทุกคนครับ จะกด X Pro ท่านเนี่ยตอนไหนกันนะฮะ และทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า เงียบกริบใช่ กูสรุปกดตอนไหนวะ ผมก็ไม่รู้ว่า ตอนไหนก็ได้ผมเป็นคนบอกว่าไม่ได้กดตอนที่แอร์มาแล้วก็ ระเบิดกันแบบเป็นผงให้แอร์มันตายอย่างทุกข์ทรมาน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยบ้านเราจะแตกเพราะแอร์แน่นอน และไม่ได้แตกเพราะตัววิ่งอย่างแน่นอนและแน่นอนมาก ประมาณนั้นแหละ ผมก็เลยทำการที่จะ อัพเบกุมินให้ตันทั้งหมดทุกตัวละคร ได้ยินเสียงไก่ไหมตอนนี้คือผมอัพเมกุมินเนี่ยตันทั้งหมดทุกตัวละครของผมแล้วคือผมอัพตันแล้ว และเขาก็บอกให้กดได้เลยใช่ป่ะตอนนี้มัน62 wave แล้วก็ตัวแอร์มาแล้วเว้ย แล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมจะทำการกด ก่อนแล้วกัน ผมนะครับกด Animation Effect ออกมาแล้วก็ระเบิด ปิ๊กอ้าว ไม่เห็นที่ คุยกันไว้เลยนี่หว่าเฮ้ย ผมได้งงๆแล้วงงไว้เลยกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผม ไอ้นี่มันเอฟเฟกต์เมกุมินมันต้องบึ้มๆแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ Explosion น่ะ และอะไร นี่คือ ตอนที่ผมดวลกับเอเลนนะ แล้วมันอะไรอ่ะ ตัดออกเหรอ ผมได้ไปมองหางตาตัวเองแบบโคตรงงเฮ้ย Explosion ของผมเปลี่ยนไป เพราะว่ามันโดนตัดออกแล้วยังไงผมไม่รู้แต่จบแล้ว มันจบแล้วเพราะว่า Animation Effect หรือว่า Animation Skill นั้น ของเมกุมินโดนตัดออกเป็น Explosion จิ๋วๆและระเบิดดวงดาวอันแสนจิ๋วจิส ตอนนี้ wave 81 ยังโคตรรวดเร็ว damage ไล่เลี่ยกันประมาณ 40B 30B และ 30แบบ 27B คุณบอมจิ๋วจีจังวะดูไม่ได้เหลี่ยมเลย <laughs> ทำการระเบิด Explosion แบบโคตรรัว จูมแต่ทำให้มอน นั่นโดนดวงดาวแทงหน้าตายมันจะเป็น Explosion โคตรกาก ในการระเบิดวงแหวนอย่างโคตรรุนแรงและโคตรรัวแล้วเม็ดพริกกระเด็นเข้าเบ้าตาคือ เม็ดพริกนี่ของใครวะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเม็ดพริกของใครมันเท่เสี้ยเลย เท่แบบเซียนๆไม่ใช่ ทำการระเบิด Explosion ออกมาเป็นวงแหวนเวทแบบโคตรบึ้ม และบึ้มคือหรือตอนนี้เนี่ย ทำให้ตัวแอร์นั้นยังไม่ตาย ผมก็เลยทำการที่จะระเบิดอย่างต่อเนื่องต่อไป แต่ว่าแอร์ก็ยังไม่ตาย ถ้าแอร์ชุดนี้ตาย เราจะยื้อ wave ได้ถึงที่สุดกว่านี้อีก แต่ถ้าคุณบอมจังนั้นก็ทำการย้อนเวลาออกไปอีกนิดหน่อยงั้นไปหน้าจอหัวเพชรวะหรือช่างมาเถอะแต่ผมก็ทำการที่จะมองแอร์ตัวนี้ที่มันกระบีมผ่านหน้าบ้านมาอย่างทุกข์ทรมาน ทำการหยุดเวลาอีกครั้งหนึ่ง และอีกหลายๆครั้ง เขาหยุดเวลาอีกแล้ว เฮ้ยมันยังไม่ตายเนี่ย เฮ้ยตอนนี้ทำการระเบิด explosion แบบโคตรรัวและทำการหยุดเวลาของโกโจจูโร่ บอกคำเดียวว่า แอร์ยังไม่ตาย เขาเหลือเลือดอีกประมาณ152 ล้านอย่างนั้นเหรอ บอกคำเดียวว่าโคตรเบิ่มเลยผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง ไม่นะ84 wave ตอนนี้ผมกด explosion ไปหมดแล้ว แล้วผมก็มานั่งร้องไห้เพราะตรงนั้นก็กดการบ้านมาแล้ว มันมาอีกแล้ว แล้วก็มีใครบางคนที่ กำลังจะกด explosion ก่อน เดี๋ยวผมเขาจะบอกให้ผมว่าการบ้านซะผมเลยกันเดี๋ยวกลัวกัดกันการบ้านไม่ติดนะครับถ้ามันเดินเข้ามาเนี่ยผมจะกด double click เบิ้ลๆทำให้การบ้านของผมทำงาน ก็ย้อนเวลาทำให้มันย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเขาเดี๋ยวเพื่อ ซอยตรงนี้เว้ย เชี่ยเลือดเยอะเชี่ยเลยตอนนี้ก็ได้ทำการกด explosion แบบโคตรรัวและรวดเร็วอีกครั้งดูเชี่ยจูจิ้ม explosion ไม่โดนเว้ยเชี่ยกูจิ้มไม่โดนเชี่ยมันเดินบัง มันเดินบังนี่คุณดาวเสร็จแล้ว explosion ในการระเบิด เป็นจุนออกมาอีกครั้งหนึ่งเร็วๆเลยครูดาวเร็วๆเลยโหบ้านจะแตกแล้วใช่ไหมผมได้ทำการกด แล้วก็เบิ้ลอีกครั้ง เป็น damage ของผมนั่นเป็นหลักเกือบครึ่งร้อยร้อยปีกันเลยทีเดียว ปรากฏว่ากูดาวแม่งไม่ทัน กูดาวไม่ทันแย่แล้ว แย่แล้วแอร์มันกำลังเข้าบ้านแล้วจะกดระเบิดเนี่ยดีโอได้ทำการหยุดเวลาชั่วขณะหนึ่งอีกครั้งทำให้การกด explosion ดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง โอ้ไม่นะอย่าแตกระ ทำการกดต่อเนื่องไปแบบนี้ และตัวสุดท้ายของผม และกดต่อไป ตัวนี้ cooldown ไม่เสร็จเลยเจี๊ยเฮ้ยจะเสร็จแล้ว cooldown ก็จะเสร็จแล้วแข็งใจเอาไว้ทุกคนตอนนี้แอร์กำลังจะตายอย่างว่าโอ้โหแม่งเลือด400 ล้าน ปล่อยเข้าบ้านเถอะใช่ไหม พอกูยอมแพ้ เลือด400 ล้านนะ <laughs> explosion ของผมก็จะ cooldown เสร็จแล้ว cooldown เสร็จเลยตอนนี้ สั่นควานบ้านแตกไปแล้วผมเริ่มการให้กด explosion อย่างต่อเนื่อง โอ้ไม่นะเดี๋ยวไม่ทะลักจังวะ จะ70 B เลยไป คือผมได้ damage ประมาณ 72 B แบบโคตรเบิ่มนี่ก็กดเบื้องหลังไง กดทำไม เฮ้ย ให้ตายเถอะ
What? What the fuck?